อันนี้ก็เอาดินนะครับเนาะ ดินลูกรังมาใส่ศาลา ขออนุโมทนาสาธุบุญกับผู้ใจบุญทุกๆ ท่านนะครับเนาะ สาธุ สาธุครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก้ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มีแนวทางตัวเลขมาฝากพี่น้อง FC ครับผม ครับ เลขของหลวงตาครับพี่น้องเนาะ หลวงตาของอาจารย์สายบุญครับ ว่าหันเพิ่นก็นี่ครับผม นิมิตได้คู่เดียวครับพี่น้องเนาะ 205 ครับผม แล้วก็ตัดเล่นนำก็คือ 20 25 แล้วก็ 05 ครับ ครับ เลขหลวงตาเข้า 5005 ครับพี่น้องเนาะ เป็นเลขนิมิตไปได้ทั้งบนทั้งล่างครับผม ครับ มื้อนี้อาจารย์เพิ่นไปวัดมาครับพี่น้องเนาะ เพิ่นไปวัดมาครับ พอดีมีแม่ FC พ่อ FC เพิ่นได้โชคได้ลาภนำครับ งวดว่างหันคือ 5005 เพิ่นก็เลยเอาดินไปถมศาลาอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะ คือยกพื้นศาลาอีกครับ ปู่ย้านน้ำท่วมครับ ก็คือเฮ็ดไปได้หลายรถแล้วครับผม แต่ก่อนหน้านี้ครับ ทั้ง FC ของเก้ามาเชียร์นำเชียร์ครับผม ร่วมกันกับทางของอาจารย์สายบุญนำครับ ล่าสุดก็คือแม่ FC เพิ่นได้โชคได้ลาภนำ 50 ครับผม เพิ่นก็เลยไปถมดินให้ปู่อีกครับ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ มาแล้วครับผม เลขหลวงตาของอาจารย์สายบุญครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์ เก้ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์สายบุญเด้อครับผม ครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก้ามาเชียร์นำเชียร์ แล้วก็อูนำชัยเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขอาจารย์สายบุญเลขหลวงตากันเลยครับ อาจารย์ครับ
ครับ
เก้ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์สายบุญครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่วัดอยู่บ่อาจารย์ครับผม
ครับผม ผมออกมาวัดครับ
ครับ
พอดีไอ้ชาวบ้านไหม พ่อออกแม่ออกเพิ่น
ครับ
ได้โชคกับหลวงตาว่าหั่นเนาะ
อ๋อ ครับผม
ครับ เพิ่นก็เลยพากันออกดินผู้ละรถสองรถครับ รถดินมันกำลังมาส่งพอดี
ครับ
ครับ พอดีรถดินแล่นใกล้
ๆ ครับผม
ครับผม
ก็เลยมาหาหลวงตานำบ่ครับ
ครับผม ไปหาเพิ่นว่าหั่นครับผม
ครับ
ขอแนวทางเพิ่นนั่นล่ะขอตัวเลข
ครับผม
เพิ่นก็ว่า เพิ่นผู้มาเขียนให้แล้วเด้งวดนี้เพิ่นก็ว่าอยู่
โอ้ครับ
ครับ งวดบางหันได้ยินเสียงซื่อๆได้เพิ่นว่า250 205ครับ
ครับ วันนี้
งวดนี้ก็
เขียนให้เลย
เขียนให้เลยเนาะ ครับ รถ ที่บน <laughs> รถดินที่สุดที่ไอ้เลขเพิ่นเขียนให้นะครับเนาะ
ครับผม
ครับ ตัวแรกเพิ่นว่าเป็น90ครับ
90
ครับ ครับ อีกตัวหนึงก็91
91ครับ
ครับ
เพิ่นมาเขียนให้
แล้วก็เขียนให้ อีกตัวหนึงก็คือ30ครับวันนี้เพิ่นได้มาจังซี่ครับ
ครับผม
สามคู่นะครับ
ครับ
ครับ
90 91 30
ครับคันเลขสามตัวหลวงตาว่ากระจับเอา309โลดเพิ่นว่าจังซี่
ครับ
ครับ
เอาว่าหันเพิ่น มาเสียงเว้ากันเนาะครับผม
ครับ
05งวดนี้เพิ่นมาเขียนให้เลยครับ
ครับแม่นแม่นครับไปหาเพิ่นว่าหันเพิ่นก็เลยว่า ได้แล้วเด้เพิ่นว่าเพิ่นมาเขียนให้แต่โดนแล้วล่ะผมค่าไว้ ผ่าตัดอยู่ก็เลยบ่ได้เข้ามาครับผม
ครับ แม่นครับ
มื้อนี้ก็ ถือว่าโอกาสดีได้เข้ามาพอดี อันรถดินกำลังแล่นพอดีครับ
ครับ โอ้ก็ใครอยู่เนาะครับผมไม่ออกพอเพิ่นก็ได้ ครับผู้ละรถสองรถก็ช่วยกัน
ครับเพิ่น ครับ ถือผู้ละ20 บาท50 บาทจังซี่นะครับ
ครับ
แล้วก็ถือไม่ออกมาถือเบิดบัตรล่ะครับได้ยินมึง บ่ถือแต่ผมผู้เดียว
<laughs> ซื้อบนมา
ผมก็เป็นครับผมก็ไปเล่นไส้บนซะเลข
ครับ
ครับเนาะดวงไผดวงมันเนาะเพิ่นว่าเนาะเอาไหม
ครับผม
ไปเลขมากก็ยังบ่ได้อยู่ วันนี้เพิ่นก็ครับ
90 91 30
ครับ ครับเพิ่นได้มาจริงวันนี้ได้มาสามคู่ครับผม
ครับ
เพื่อ เพิ่น ตัวเลขเพิ่นเข้าอีกนะครับเนาะ
แม่นครับผม
ติดไว้จักหน่อยได้เฮ็ดได้สร้างบุญบารมีวาสนาสร้างศาลานำกันครับ
เม็ดเดียวครับพี่น้องเนาะ309ครับผม
ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมก็สิส่งอันรูปภาพกับวิดีโอให้ TFC เฮาถมดินให้เบิ่งเนาะว่าฮอดไสแล้วนะครับเนาะ
โอ้ ครับผมครับขอบพระคุณเด้ออาจารย์ครับผม
ครับครับ ครับที่เพิ่น ร่วมขนาดนี้เนาะเพิ่นเอาดินมาซอย
ครับ
แต่เฮาก็ได้ดินที่เอามาซอยนั่นได้ผมได้เท ตรงกลางศาลาเลยเด้อครับ
อืมครับ
เทพื้นศาลาครับแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็เริ่ม ขยับขยายออกมาเป็นศาลาจักหน่อยแล้ว
ครับผม
ครับครับผมก็ทยอยไปเรื่อยๆเนาะ
ครับเดี๋ยวอาจารย์ส่งรูปมาให้เบิ่งได้อครับผม
ครับผม ครับ
มีประมาณนี้เนาะอาจารย์ครับผม เลข ครับ มีแต่เลขหลวงตา
เพิ่นว่าได้สามคู่นี่แหละ
ครับ
ครับ อันเลขแม่ออก
ครับผม
แม่ออกอยู่นี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าหลวงตาเสียชีวิตว่าซั่น
โอ้ ครับผม
ครับ เพิ่นฝันว่าหลวงตาตาย แต่บัดนี้อายุเพิ่น อายุหลวงตา 58 ปีครับผม
58 ปี
ครับ
ครับ
เพิ่นก็เป็นแม่ออกค่ำ แต่เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ฝันคิ้วอยู่แต่เก่า
58 ปีครับผม
ครับ ถ้าเฮาตีเป็นถ้าพระเพิ่นเสียก็สิเป็น 90 เนาะ ผมก็คิดว่า
โอ้ ทีเด้ แม่นๆ ครับ ต้องตีเรื่องพระเสียนำ
ครับ ก็สิให้เข้าเลขเพิ่นล่ะ ให้ 90 เนาะ
ครับผม ครับ เอา เก้ามาเชียร์กะสิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้เด้อครับผม ครับ
ครับ
ขอบพระคุณอาจารย์สายบุญครับผม ครับ สวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับ เลขของหลวงตาครับพี่น้องเนาะ อาจารย์สายบุญวัดป่า ว่าหันกะ 50 ครับผม เพิ่นให้เม็ดเดียว 205 ครับ งวดนี้เพิ่นกะให้เม็ดเดียวคือกันครับพี่น้อง 309 ครับ 309 แต่ว่าตัดเลนนำครับพี่น้องเนาะ ตัดเลนนำ ก็จะมี 90 91 แล้วก็ 30 นะครับผม เป็นเลขสามคู่ บนล่างครับผม 90 ครับ ตัดออกมาจาก 309 ครับ หรือว่าพี่น้อง FC มักสามตัวตรงๆ ครับผม ก็คือ 309 ครับ เพิ่นตัดมาก็จะมี 90 91 ครับผม แล้วก็ 30 ครับ บนล่างเด้อครับพี่น้อง บนล่าง แล้วก็แถมพิเศษให้ครับพี่น้องเนาะ เลขแม่ออกฝันครับ เพิ่นฝันว่าหลวงตาที่เพิ่นให้แนวทางนี่แหละครับผม มรณภาพครับ อายุหลวงตา 58 ปีเด้อครับผม 58 ปี แต่ว่าก็อย่าลืมว่าพระมรณะคือ 90 ครับพี่น้องเนาะ ก็ลองเบิ่งครับ นี่แหละครับผม แนวทางเลขหลวงตาครับ 30 90 91 ครับ เอา ท้ายคลิปนี้เก้ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยรวยเงินไปนำกัน ในงวดวันที่ 1 มีนาคม 68 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ